สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับฟ้านะคะ Miss SKY ก็วันนี้เดี๋ยวฟ้าจะมารีวิวตัว Chanel Les Beiges ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Healthy Glow Natural Eye Palette ค่ะ อันนี้ได้มาสักพักแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสเล่น ตอนนี้เพิ่งเอามาเล่นก็เลยว่า เออ เดี๋ยวทำรีวิวให้ดูเลย เพราะว่าพอลองใช้แล้วอะชอบมาก เดี๋ยวมาดูข้างในกันก่อนนะคะ ข้างในจะประกอบด้วย ห้า สีตามนี้เลย สวยทุกสี ใช้ง่าย everyday look ได้ทุกวัน อันนี้ confirm มากเลย คือตอนนั้นน่ะเหมือนไม่รู้ว่าออกมากี่สี แต่ว่าสีเนี้ยเป็นสีที่คนตามหากันมากๆ แล้วฟ้าก็รู้สึกว่ามันอะเข้ากับสีผิวฟ้ามากๆเลย แล้วก็มันจะเป็นแบบชมพูติดส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลให้มา ดูใช้ได้แบบทุกๆวัน ใช้ยังไงก็รอด ก็เลยแบบตามหาอยู่นานมาก สุดท้ายก็ได้มานะคะ หลังจากตามหามาหลายสาขา เพราะว่า เขาบอกว่าลงแบบวันเดียวก็หมดแล้วอะค่ะ ไอเราก็แบบอยากได้หาหาหาสุดท้ายก็ได้มาในครอบครองนะจ๊ะ เดี๋ยวมาสวอชสีกันให้ดูนะคะ ก็จะได้สีแบบนี้เลย ไล่จากบนลงล่างอะให้ดูใกล้ๆ สวยทุกสี แล้วก็ใช้ได้ everyday look ทุกวันมากๆเลยค่ะ อันเนี้ยแนะนำมาก palette เนี้ยควรซื้อ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวฟ้าจะไปแต่งตาให้ดูกันเลย วันนี้ฟ้าก็เลยแต่งหน้ามาลองพื้นอะไรเสร็จหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวฟ้าจะทาตาให้ดูอย่างเดียวเลยแล้วกันว่าตัวนี้เขาจะออกมาเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ palette ตัวนี้กันเลยนะ เดี๋ยวสีแรกที่ฟ้าจะใช้วันนี้ เดี๋ยวขอใช้สีตัวบนสุดก่อนเลยนะคะ เขามีกระจกนะ กระจกน่าจะโอเคแหละ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้สีน้ำตาลนะคะ สีนี้ ทาลงไปเป็นชั้นตาตรงนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ตัว transition นะคะ เป็นสีชมพูสีนี้ ทาลงไปตรงกลาง ให้เขาไล่กันขึ้นมา ต่อมานะคะ ข้างล่างนะคะ ข้างล่างเดี๋ยวใช้เป็นสีน้ำตาล แต่ตรงข้างหัวตาเดี๋ยวเอาสีทองนี้แล้วกัน สีทองนี้ก่อน ไว้ตรงหัวตา สองข้าง ตามันก็จะดูป๊อปขึ้นมา เสร็จแล้วตรงหางตาก็เอาสีน้ำตาลผสมชมพูแล้วกัน แบบนี้ วาดเขาเข้ามาให้มาบรรจบกันนะคะ อ่า เดี๋ยวแก้ตรงนี้หน่อย เพราะอันนี้พอดีอันนี้แปรงมันเล็กดี เพราะว่าเมื่อกี้แปรงมันไม่ได้เหมาะในการ ทำหางตาขนาดนั้น อ่า เราก็จะได้หางตาละ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวใช้สี สีนี้แล้วกัน ทำให้มันฟุ้งๆ อันนี้เบลนนะคะ เบลนให้เขาฟุ้งสวยๆ ให้มันเข้ากัน ตอนแรกมันเป็นชั้นๆอยู่ใช่ไหม พออย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเข้ากัน อ่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ตรง เอาตรงไหนดี ตรงกลางตาละกัน เดี๋ยวกลางตาจะใช้สีนี้ แปะเข้าไป ให้เขาป๊อปขึ้นมา เนื้อดีมากนะ อันเนี้ยคือใช้ง่ายมาก แล้วก็ blend ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดู blend ง่ายมาก อันนี้สวยมาก เดี๋ยวไปทาอายไลเนอร์ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวโอเค กลับมาแล้วนะคะ ก็ไปกรีดอายไลเนอร์ แล้วก็ทาขนตามาแล้ว ก็ได้ลุคประมาณนี้นะ อันนี้เป็นแบบ everyday look มากๆ palette เนี้ยดีมากๆเลย คือฟ้าว่ามันใช้ได้ทุกวัน แล้วก็เป็นสีที่คนไทยอะค่ะ ใช้ง่ายอะค่ะ สีประมาณแบบ เอ่อ เอ็น ซี ทเวนตี้ อย่างเงี้ย ฟ้าว่าเข้าเลย อืม ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวรีวิว Les Beiges Healthy Glow ตัวนี้นะคะ ใครชอบวิดีโอนี้กดไลค์ให้ฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องฟ้าด้วย แล้วยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ